เอ้า สวัสดีครับคุณผู้ชม กำลังดูว่าวันนี้จะไปหาอาหารเจอร่อยๆกินตรงไหน พอดีอยู่แถวบางกะปิแฮปปี้แลนด์เนี่ย ถ้าแฟนคลับผมหรือคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณแถวนี้ อยากจะชิมของอร่อยนะครับ ก็อยากจะแนะนำที่เดอะมอลล์บางกะปิเขาจะมี อาหารเจมาจากหลากหลายที่เลย แต่ที่ผมไปชิมบ่อยๆ อร่อยนะอร่อยมากหวูก๊อกรู้จักไหม มันเป็นติ่มซำฮ่องกงอ่ะ มันจะมีไส้เห็ดหอมสับ เค็มๆหวานๆนิดนึง แล้วจะมีเผือกหุ้มนะนึกตามนะ แล้วก็เวลา เอาไปคลุก ทำเป็นปั้นกลมๆ แล้วก็ไปจุ่มลงในน้ำมันมันจะฟูขึ้นมาเป็นเกล็ด กรอบๆมันคล้ายกับข้าวเม่าทอดของไทยข้าวเม่าโบราณ แต่ไม่ใช่ อร่อยมาก คำหนึ่ง20 บาท เขาทำขายปีละครั้ง ปีนึงได้กินครั้งเดียว มีโอกาสก็แวบไปนะครับ ไปเจอผมได้ ผมพรุ่งนี้ว่าจะไปสัก น่าจะไปสัก วันนี้น่าจะไป 10:30 วันต่อไปก็ 11 โมง วันต่อไปต่อไปก็จะไปลดหลั่นกันตามความถนัดของเราเอง เพียงแต่ว่าวันไหนอยากจะกินอะไรอยากจะชิมอะไร แล้วตรงหลังน้อมจิตแฮปปี้แลนด์มีก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อย ผมชิมทุกปีประจำเลยราดหน้าเก้ายอด จะเป็นหมี่กรอบราดหน้า จะเป็นหมี่ขาว จะเป็นเส้นใหญ่ แล้วเส้นหอมหอมคุณผู้ชมไปชิมกันได้ ไปเจอผมเดินกินอยู่แถวนั้นแหละ เจอกันก็ทักทายกันนะครับอ๋อฝากร้านลูกศิษย์ไปสัก 2-3 ร้าน ร้าน วิจี้ไทยหรือว่าตลาดรักนี่เขาอยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไปชิมกันได้ แล้วร้านต้นผลของคุณสุรางก็อยู่ชั้นล่าง มีโอกาสก็จะแวะไป เดี๋ยวไปถ่ายรูปหน่อย อาจจะได้เจอกันแล้วก็ทักทายกันด้วยแล้วกันนะครับ เอาละอยากชิมอะไรตรงไหนก็ไปชิมกันตามใจชอบ คำนึงถึงสุขภาพด้วยแล้วกัน อย่ากินมันเยอะนะ เพราะเทศกาลในน้ำมันมันเยอะ ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ เจอกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ